สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนสาระที่หนึ่ง ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญาค่ะ วันนี้เรามาดูกันในหัวข้อเรื่องการฝึกให้มีสติและสมาธินะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราต้องมารู้จักกับความหมายและประโยชน์ของสติและสมาธิกันนะคะ คำว่าสตินะคะ หมายถึงความระลึกนึกได้นะคะ แล้วก็รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราเรียกว่าสติค่ะ สอง สมาธินะคะ หมายถึงการตั้งมั่นของจิตใจนะคะ แล้วก็การทำให้จิตใจของเรานะคะ สงบแน่วแน่และไม่คิดฟุ้งซ่านค่ะ ประโยชน์นะคะของการมีสติและสมาธิค่ะ หนึ่ง นะคะ ทำให้เรารู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ จึงจะทำสิ่งต่างๆได้ไม่ผิดพลาดค่ะ สอง การมีสติและสมาธิในการเรียน จะทำให้มีความจำดี เข้าใจในสิ่งที่ครูสอน และก็ทำให้มีผลการเรียนดีขึ้นค่ะ สาม ทำให้พูด คิด และทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ สี่ ฝึกให้เรานะคะ เป็นคนที่มีความรอบคอบและไม่ประมาทค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการฝึกสมาธิเบื้องต้นกันนะคะ การฝึกสมาธิเบื้องต้นนะคะ ก็คือการนั่งสงบนิ่งนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ด้วยไหว้พระสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็นั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะคะ มือขวาทับมือซ้าย หลังตั้งตรงนะคะ และก็ค่อยๆหลับตากำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ หายใจเข้าให้ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกให้ภาวนาว่าโธนะคะ จนอยู่ในอาการที่สงบค่ะ สองจุดสาม นะคะ การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยกิจกรรมการเคลื่อนไหวอย่างมีสติค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายของเราอย่างมีสตินะคะ ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยนะคะ และไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ อย่างเช่น การขึ้นลงบันไดนะคะ การขึ้นลงบันไดนะคะ เราควรที่จะใช้ความระมัดระวังนะคะ เพื่อไม่ให้ลื่นล้มหรือว่าตกบันไดได้ค่ะ การรับประทานอาหารนะคะ เราควรเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนทุกครั้งนะคะ อาหารจะได้ไม่ติดคอนะคะ และการเล่นนะคะ เราควรที่จะเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ และก็เล่นอย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ได้รับอันตรายหรือว่าได้รับอุบัติเหตุจากการเล่นค่ะ สองจุดสี่ นะคะ การฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียนค่ะ การฝึกตนเองให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆนะคะ จะทำให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างสำเร็จ ได้ผลงานที่ดีนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะฝึกตนเองให้เป็นคนที่มีสมาธิในการเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีสมาธิในการฟังนะคะ ก็คือควรฟังอย่างตั้งใจนะคะ ตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณครูสอนนะคะ การอ่านนะคะ เราควรที่จะอ่านจับใจความสำคัญได้นะคะ ว่าเรื่องที่เราอ่านนะคะ มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ต่อมามาดูเรื่องของการคิดค่ะ การคิดนะคะ เราควรที่จะคิดไตร่ตรองสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุมีผลนะคะ การถามค่ะ การถามนะคะ ควรถามในสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่น การถามเวลาเราเรียนเราไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูกำลังสอนนะคะ เราก็ควรที่จะยกมือถามนะคะ เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ และการเขียนค่ะ การเขียนนะคะ ควรเขียนด้วยความตั้งใจนะคะ เวลาเราเขียนหนังสือด้วยความตั้งใจเนี่ยจะทำให้เรานะคะ สามารถจดจำสิ่งต่างๆ หรือว่าจดจำเรื่องของการเรียนได้ดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาเรื่องการฝึกให้มีสติและสมาธิไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำกิจกรรมที่สอง การฝึกให้มีสติและสมาธิ ไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนรวบรวมข้อมูลด้วยการสังเกตภาพ แล้วระบายสีลงในวงกลมหน้าข้อความที่แสดงถึงการกระทำที่มีสติและสมาธิ แล้วตอบคำถามด้านล่างนะคะ จากภาพที่หนึ่งนะคะ น้ำอิงตั้งใจฟังครูและจดบันทึกสิ่งที่ครูกำลังสอนนะคะ ภาพนี้นะคะถือว่าน้ำอิงนะคะ แสดงถึงการกระทำที่มีสติและสมาธินะคะ เป็นการมีสมาธิในเรื่องของการฟังนะคะ แล้วก็การเขียนค่ะ ภาพที่สองค่ะ ต้นกล้าพูดคุยและหัวเราะขณะรับประทานอาหาร ข้อนี้นะคะ ไม่แสดงถึงการกระทำที่มีสติและสมาธินะคะ เพราะว่าเขาเวลารับประทานอาหารต้นกล้าพูดคุยแล้วก็หัวเราะด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่เหมาะสมนะคะเด็กๆ ภาพที่สามค่ะ กันและเพื่อนเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายด้วยความระมัดระวังค่ะ ข้อนี้เป็นการกระทำที่แสดงถึงการมีสติและสมาธินะคะ โดยใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการเดินข้ามถนนนะคะ และภาพที่สี่ค่ะ มานพวิ่งเล่นกับเพื่อนบริเวณริมถนน ข้อนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ ถือว่าไม่มีสติและสมาธิค่ะ เพราะว่าวิ่งเล่นนะคะ บริเวณริมถนนนะคะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เกิดอันตรายได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามด้านล่างนะคะ การมีสติและสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ ส่งผลอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้เกี่ยวกับการมีสติและสมาธิ แล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ จากข้อความนะคะ ปูนเป็นเด็กเรียนเก่ง เพราะตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากครูและเพื่อนๆเสมอ ส่วนปั้นไม่ตั้งใจเรียน ขณะครูสอนก็มักชวนเพื่อนพูดคุย จึงถูกครูว่ากล่าวตักเตือนอยู่เสมอ สองจุดหนึ่ง จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนควรนำแบบอย่างของใครมาปฏิบัติคะ ของปูนนะคะ เพราะว่าปูนนะคะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังคุณครูนะคะ สองจุดสอง นักเรียนจะนำแบบอย่างของบุคคลดังกล่าวมาปฏิบัติอย่างไร นะคะ ก็คือการมีสติอยู่กับการเรียนแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูนะคะ แต่ถ้าเป็นอันที่สองนะคะ วงกลมที่สอง ตั้งใจเรียนเฉพาะวิชาที่ตนเองชอบเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราควรที่จะตั้งใจเรียนนะคะ ทุกๆวิชาเลยนะคะ สองจุดสาม การปฏิบัติตามบุคคลดังกล่าวก่อให้เกิดผลอย่างไรนะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามปูนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ ก็จะทำให้เรานะคะ เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของครูนะคะ สองจุดสี่ การมีสติและสมาธิที่ดีนะคะ จะส่งผลต่อตัวนักเรียนอย่างไรนะคะทำให้เรานะคะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อที่สามนะคะ นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการฝึกสมาธิเบื้องต้น โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความทางด้านซ้ายนะคะ เติมลงในแผนภาพความคิดทางด้านขวาให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความกันก่อนนะคะ กอไก่นะคะ กำหนดลมหายใจเข้าออก ขอไข่ไหว้พระสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย คอควายนะคะ นั่งขัดสมาธินะคะ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หลังตั้งตรงและหลับตานะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงขั้นตอนการฝึกสมาธิขั้นต้นนะคะ หรือว่าการฝึกสมาธิเบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ ทำอะไรก่อนคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็ที่จะเริ่มจากการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนั่งขัดสมาธินะคะ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หลังตั้งตรงและหลับตา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ โดยลมหายใจเข้านะคะ เราจะกำหนดว่าพุทนะคะ หายใจออกนะคะ เราจะภาวนาว่าโทนะคะ ต่อไปค่ะในหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนนะคะ ลองไปฝึกนั่งสมาธิแล้ว บันทึกผลการปฏิบัตินะคะ ลงในแบบบันทึก โดยนักเรียนนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ลงในวงกลมหน้าข้อความแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อันนี้ให้นักเรียนนะคะ ไปประเมินนะคะ ไปประเมินผลการปฏิบัติของตัวนักเรียนเองนะคะ หนึ่งถึงหก นะคะ ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ ส่วนข้อที่หกนะคะ การฝึกสมาธิมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำให้เกิดสมาธินะคะ จิตใจสงบและไม่คิดฟุ้งซ่านค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวคำตอบให้นะคะ ส่วนข้อหนึ่งถึงข้อห้านี้ให้นักเรียนลองไป ประเมินผลการปฏิบัติด้วยตัวเองดูนะคะ ต่อมาในหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ ข้อที่หก นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องการฝึกให้มีสติและสมาธิ โดยเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่กำหนดให้นะคะ คำแรกอ่านว่ารอบคอบนะคะ สติ สมาธิ การระลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเติมข้อความลงในช่องว่างกันนะคะ การมีสติและสมาธิคือ การระลึกอยู่เสมอ มีความตั้งใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่คิดฟุ้งซ่าน มีความรอบคอบไม่ประมาท การทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีสติและสมาธินะคะ จะช่วยให้งานต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ การมีสมาธิในการเรียนจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้อย่างถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ